หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับภาพรวมการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้กันก่อนเลย มันชัดเจนว่าตำแหน่งที่ทีมต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดก็คือแผงมิดฟิลด์แต่นอกจากนั้นแล้วมันก็มีความพยายามจะโหมกระแสข่าวลือขึ้นมาอีกว่าเราอยากจะได้แนวรุกคนนั้นคนนี้เข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันกับกองหลัง ทว่าล่าสุดดาเมตเซตกูรูคนดังของทาง Sky Sport ก็ออกมายืนยันว่าสำหรับตำแหน่งปากกหลังตัวกลางนั้นเป็นอีกหนึ่งจุดที่ลิเวอร์พูลจะหาคนเข้ามาเสริมทัพจริงแต่สำหรับบรรดากองหน้าและปีกที่ตกเป็นข่าวของเราในช่วงนี้ต่างก็เป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างเท่านั้นเพราะสโมสรไม่ได้มีความต้องการจะเสริมผู้เล่นในตำแหน่งเหล่านั้นเลย นั่นเป็นเพราะว่าทีมของเรามีการซื้อผู้เล่นในแดนหน้าเข้ามาเพิ่มเติมตามลำดับตลอดช่วงตลาดหลายรอบก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อใครเข้ามาอีกแม้ว่าทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่จะตัดสินใจอำลาสโมสรไปก็ตาม ลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมในตำแหน่งปะกหลังตัวกลางให้กับทีมของพวกเขานะเซตกล่าว นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะเสียซาดิโอมาเน่ออกจากทีมไปแล้วมันก็มีสัญญาณเรื่องการย้ายทีมของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่แบบไร้ค่าตัวมาก่อนแล้วมันจึงทำให้พวกเขาเดินหน้าเสริมทัพตั้งแต่เนิ่นๆในแดนหน้าไปจนถึงจุดที่พวกเขาคิดว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้ว พวกเขาไล่ซื้อมาตั้งแต่หลุยส์ดีอาซ ดาร์วินนูนเยสและโคดี้กักโปเข้ามาขณะที่เสียไปแค่ซาดิโอมาเน่กับโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่พวกเขาได้เตรียมการเอาไว้หมดแล้วในตำแหน่งนั้นนั่นทำให้พวกเขาหันมาโฟกัสที่แดนกลางและแดนหลัง มาพูดถึงการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักในตอนนี้ เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กับลิเวอร์พูลคือสองสโมสรที่กำลังแข่งขันแย่งชิงตัวทางมิกกี้ ฟาน เดอ เวนปากกหลังความเร็วสูงมาจากทางหมาป่าเมืองเบียร์วอล์ฟบวกหลังจากทั้งสองทีมต่างก็อยากได้กำลังเสริมในแนวรับสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ล่าสุดเควินฮัตชาร์ตกูรูด้านการซื้อขายคนดังของ Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันรายงานข่าวดังกล่าวไปในทิศทางเดียวกันกับทางโรมาโน่ด้วยพร้อมอธิบายเหตุผลว่าทำไมยักษ์ใหญ่ทั้งสองทีมของพรีเมียร์ลีกถึงต่างมาให้ความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีทั้งๆที่เขาเพิ่งจะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีหลัง มิกกี้ ฟานเดอเวนมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ฮัตชาร์ตกล่าว เขาลงเล่นเกือบทุกนาทีให้กับทางวอล์ฟบวกในการแข่งขันฤดูกาลที่เพิ่งผ่านไปนี้กว่าที่เขาจะพลาดการลงสนามนาทีแรกมันก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลมากๆแล้ว นี่คือคนที่ทางวอล์ฟบวกไปเซ็นสัญญาคว้าตัวมาจากทางโวเรนดัมซึ่งในตอนนั้นอายักซ์อัมสเตอร์ดัมเองก็อยากจะได้ตัวเขาเป็นอย่างมากเหมือนกัน เขาเป็นนักเตะที่ฮอตมากๆเขาเป็นกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายซึ่งเล่นด้วยความดุดันเข้าไปกับบอลได้ดีและผมก็คิดว่าเขาได้มีพัฒนาการในส่วนของเกมรับขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเมื่อได้มาอยู่กับทางนิโก้โควาช ผมเข้าใจได้เลยว่าทำไมเขาถึงกลายมาเป็นที่สนใจของหลายสโมสรลิเวอร์พูลเองก็พิจารณาคว้าตัวเขาและผมก็เข้าใจได้ว่าทำไมสเปอร์ถึงอยากจะได้ตัวเขาเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่เตรียมอำลาสโมสรของเราไปในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าอย่างทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนห้องเครื่องเลือดผู้ดีเมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงสิ้นเดือนนี้และมันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเขาไม่ได้รับการเสนอสัญญาฉบับใหม่ นั่นจึงเป็นการยุติความสัมพันธ์ของเขากับสโมสรยาวนาน ห้า ปีลง หลังจากย้ายมาจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันสิบเจ็ด และเขาก็สามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว ทั้งนี้แม้แชมเบอร์เลนจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่ตลอดในช่วงลงเล่นที่แอนฟิลด์แต่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีเองก็ยังเชื่อมั่นว่าเขายังสามารถคัมแบ็กกลับมาได้ในช่วงที่เหลือของเส้นทางอาชีพ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่ามันมีสโมสรจากซาอุโปรีของทางประเทศซาอุดิอาระเบียที่ได้ยื่นข้อเสนอให้เขาย้ายไปโชว์ฝีเท้าที่ตะวันออกกลาง นอกจากนี้มันยังมีการลงรายละเอียดไปอีกด้วยว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นรวมถึงค่าเหนื่อยมหาศาลในระดับที่เจ้าตัวไม่สามารถจะหาได้จากสโมสรใดหากยังคงเลือกค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปต่อไป นั่นทำให้ในตอนนี้เขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเลือกย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อรับทรัพย์ก้อนโตดังกล่าวหรือจะยังคงลงเล่นในลีกระดับสูงเพื่อหวังกลับมาแจ้งเกิดให้ได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามหากท้ายที่สุดแชมเบอร์เลนเลือกย้ายไปซาอุดิอาระเบียดังกล่าวมันก็จะทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่ได้ย้ายไปลงเล่นในซาอุโปรลีกอีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงนักเตะของทีมเราถึงโอกาสจะย้ายไปลงเล่นที่ซาอุดิอาระเบียกันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน นั่นก็คือในรายของทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ดาวยิงระดับตำนานของทีมเราซึ่งเขาก็กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงสิ้นเดือนนี้เหมือนกัน ทั้งนี้ทางโรเจอร์วิทมันเอเย่นส่วนตัวของเขาได้ออกมายืนยันล่วงหน้าตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วถึงการตัดสินใจของนักเตะที่เลือกไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลออกไปเพราะเขาต้องการจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองหลังจากอยู่กับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มาอย่างยาวนานถึงแปดปีนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางฮอฟเฟนไฮม์เมื่อปี สองพันสิบห้า จากสถานการณ์ดังกล่าวมันจึงทำให้ฟอร์เมโนสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนและเขาก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรปด้วย ไม่ว่าจะเป็นสองยักษ์ใหญ่ของศึกลาลิก้าจากประเทศสเปนอย่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนารวมไปถึงทีมรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานอีกด้วย ทว่าก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าฟอร์เมโนได้รับการติดต่อทาบทามจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียเข้ามา ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในเชิงประจักษ์ของเรื่องนี้ออกมาด้วยเมื่อทางอัลริยาดหนังสือพิมพ์ชื่อดังของประเทศซาอุดิอาระเบียได้ขึ้นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งแบบเต็มหน้าเลยว่าฟอร์เมโนกำลังจะย้ายไปลงเล่นให้กับลีกของพวกเขา หลังสามารถบรรลุข้อตกลงกับสโมสรอัลอารีและมีการนัดหมายตรวจร่างกายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมระบุประวัติที่ผ่านมาของเขาอย่างละเอียด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยการออกมาจับข่าวเท็จโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ถึงประเด็นข่าวลือที่โหมกระแสกันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อบ่ายวานนี้ ต้นเรื่องมาจากทางเอเย่นอิสระของฟีฟ่าท่านหนึ่งที่อยู่ๆก็จุดประเด็นขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยว่าลิเวอร์พูลจะหันไปไล่ล่าตัวคีลิย็อง เอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสมาจากทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงแข่งขันกับทางเรอัลมาดริดและมีการลงรายละเอียดไปถึงขั้นที่ว่าเราพร้อมจะยื่นข้อเสนอเป็นสถิติโลกใหม่สูงถึงสามร้อยล้านยูโรหรือคิดเป็นราวสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับเขา ทว่าเมื่อวานนี้ผมก็รายงานข่าวอ้างอิงจากทางเดลี่เทเลกราฟที่ได้เช็คข่าวกลับไปยังสโมสรลิเวอร์พูลแล้วว่าเรื่องดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดก่อนที่ล่าสุดทางโรมาโน่เองก็จะออกมาประสานเสียงไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อเขาออกมาเคลียร์ชัดถึงสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งมันไม่ได้มีลิเวอร์พูลเข้าไปเกี่ยวข้องอันใดกับประเด็นเหล่านี้เลย ขอโทษที่ต้องทำให้พวกคุณผิดหวังนะสำหรับบรรดาแฟนบอลของลิเวอร์พูลทั้งหลายโรมาโน่เริ่มร่ายยาว ทว่าจากสิ่งที่ผมได้รับทราบมาก็คือมันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมทั้งนั้นกับกระแสข่าวที่พยายามจะเชื่อมโยงลิเวอร์พูลเข้ากับคีลิย็อง เอ็มบัปเป้กันขึ้นมาในช่วงเวลานี้ สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปปารีสแซงต์แชร์แมงมีความชัดเจนมากๆพวกเขาได้ยื่นคำขาดให้กับนักเตะไปแล้วว่าหากไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ให้ย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนั่นเป็นจุดยืนของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เหมือนเดิมมาตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ